สบายดีพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้เนาะพี่น้องสาวสุกกาได้เข้ามาหาสาวประมุยแล้วเนาะที่ว่าเรานัดกันว่าจะมาพระธาตุโพนเนาะพี่น้อง ถึงว่าไมค์สิเหี่ยของสิเสียแต่ว่าเราก็มาพี่น้องเอ้ยมาขอพรปีใหม่เนาะขอพรเพื่อให้พ้อของที่เราเสียนำ ไมค์เสียเดี๋ยวให้เพิ่นประกาศหาให้พ้อแล้วเราจึงอ่าเพิ่นว่าสิเอามาให้หั้นนะพี่น้องเอามาให้เราเนาะถ้าว่าพ้อมื้อนี้ก็เลยว่า อ๋อจั่งใดก็อย่าตั้งมกตั้งใจมาขอพรที่พระธาตุโพนก็สามสี่ปีแล้วที่ว่าบ่ได้มาเนาะอ่าเราก็พากันไหว้ขอพรหยังเรียบร้อยแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ปล่อยปลาไปหนึ่งถุงเนาะเพื่อให้ชีวิตราบรื่นในปีใหม่ไปเราสิพากันไปกินข้าวปุ้นเด้อบัดนี้
ไป
มามื้อนี้เราคนหลายหลายพี่น้องเอ้ยพี่น้องทางฝั่งไทยก็มาหลายเนาะโอ้ยไปสาวเตี๋ยกับสาวนุ่นมานั่งรอตั้งนานแล้ว พี่น้องมาอุ้มลูกสาวนุ่นเลยหยอกหยอกลูกสาวนุ่นพี่
ไปไป
บ่บ่
น้อง มาถึงมาหยอกเฮ้อพอละ
บ่บ่
ฮะบ่ให้อุ้มบ่ปะไปกินข้าวปุ้นปะไปกินข้าวปุ้นปะเออบ่ให้อุ้มเลยพี่น้องนุ่นจะปีแล้ว
เออ
ปีหนึ่ง ปีหนึ่งว้าวปะปะไปกินข้าวปุ้นปะ
เราเตียเห็นอนาคต
งานอุ้มเลย
เออ
พี่น้องอ้าตาซังเลยอุ้มลูกหมูไปก่อนเนาะหมูอะลูกหนึ่งเลยเด้ลูกหนึ่งลูกเออได้ได้แม่เจ้าจะนี่เด้เออแม่เจ้าจะไปน้ำเดียวนี่เลย
เราก็มานั่งถึงหัวแล้วเนาะแล้วนอน
อ้าวยันแม่บ่ไปน้ำบ่ ไป ไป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 อันนู้นว่าอันนู้น
บ่บ่บ่
อันนี้เด้เด้แม่เจ้าก็สิไปนี่ได้สา
เอานมเอานมวะ เอานมเอานมบ่บ่มันวะ
บ่บ่น้องมาเปลี่ยนแพมเพิร์สบอกขี้แตกแพมเพิร์สกับสีไปไปทางใดคือเจ้า
บ๊ายบาย ไปไปนอนกับปุ้นเลย
โอ้ให้เด้อบายบายให้เด้อไปนอน
อืม
ยังหาแม่ไปเราจะพากันไปกินข้าวปุ้นเดินให้สาวประมุยเป็นตากล้องก่อนแป๊บหนึ่งเปลี่ยนกันเป็นตากล้องเบิดมือแล้วค่ะมือนี่พี่น้องหนองน้ำอาปล่อยป่ากว้างกว้างเลยนี่ป่าตัวใหญ่คือสิหลายเนาะแล้วเขาปล่อยเมื่อกี้นี่ก็จอบเอาเลยจ้ะมื้อนี้วันที่สิบปลายเนาะพี่น้องลอตเตอรี่เพิ่นวางขายแล้ว
ได้
นี่ก็นั่งก็จะดูพอย่างไปเฮ้ยเฮ้ย
ป้าขโมยคนหลายขนาดเลย คนหลายปานงานบุญเลย ป้าเขาจะมาเพิ่น พี่น้องคนขายของเต็มเลยเนาะ พร้อมแอมนี่มีตูบหลายๆมีของใช้ของหยังก็หลาย แตกต่างจากมาแต่หลายปีที่แล้วเนาะเปลี่ยนไปหลาย สาวเตียกับสาวนุ้นมานั่ง สั่งบ่ ยังยังไม่ได้สั่ง นี่ก็ที่เอาข้าวปุ้นเนาะ ข้าวปุ้นสี่ถ้วยเนาะ เอาบ่กินบ่เอาสามสาม เอาบ่หิวข้าววะ เอาลูกเดจะกินหยัง เด้อยู่เราไปเด็ดเลยอ๋อค่ะคือลูกชิ้น
ไปเบิ่งก่อน คงข่อยหาใส่เหยื่อหลายๆใส่ข้าวปุ้นหน่อยหนึ่งก็ได้เด้อ เอาเหยื่อหลายแทน
สาวเตียได้แล้วพี่น้อง มาเบิ่งเพิ่นตักข้าวปุ้นหอมๆน้ำข้าวปุ้นเพิ่น อ่าเหยื่อก็เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเนาะ เหยื่อมักปี นี่เหยื่อหลายๆถ้วยสุดท้ายบ่ <laughs> สาวประมุยสั่งเหยื่อหลายๆเพิ่นว่าเพิ่นมักกินเหยื่อ อ่าพี่น้อง ตาแซ่บเนาะ ประมุยมาเอาไว้ของเจ้า แม่น สุดท้ายเหยื่อหลาย
สบายดีเด้อพี่น้องป้ามุ้ยสาวลาวเด้อ
<laughs> ได้แล้ว เอาสามถ้วยข้าวปุ้น
ครบแล้ว
ผู้นั้นบ่ได้เอาผู้นั้น แม่นครบแล้ว สาวนุ่น เหยื่อสามารถยุบได้บ่
หวยก็ยังเสียหลาย
บ่ได้บ่ได้เอาผู้นั้นเพิ่นว่าเพิ่นบ่หิว <laughs> หาเพิ่มเหยื่ออีก
โอเค นั่นแหละ
อ่าสาวนุ่นซื้อลูกชิ้นมาแล้ว นี่ตาแซ่บเนาะเจ้า
ฮัลโหล
บ่ได้มากินข้าวปุ้นทาดโพนแต่โดน
อืมวันนี้ใดมันอยากตัวได้แบบนี้
มักพริกก็มีมักพริกดิบเนาะพี่น้อง แล้วก็มักพริกห่าว มาปรุงก่อนพี่น้อง ใส่น้ำตาลก่อนหน่อยหนึ่งเนาะ เพิ่มความกลมกล่อม มีกะปิเวียดนามแล้วก็กะปิไทยเลือกเอาเลย ติดสูตรเราบ่
ได้สิสู่ในคันนี่ดิ
<laughs> ของขันในทิศตู เหนือเราเป็นตาแซ่บเนาะปะมุ้ยเนาะ
แม่น
มักปีอ่อนๆเลย
ของข่อยคือหลายกว่าหมู่เลยวะ
เอาจะได้เหยื่อหลายเลย
มันบ่แม่นแหละตี้นี่
ลองซิมมาก่อนบ่ได้มากินหลายปีแล้ว แต่เก่ามากินแถวนี้แหละคือว่าแซ่บแซ่บ อืม เยี่ยมแซ่บแฮง พี่น้อง เอฟ ซี ถ้าว่ามาเอ่อไหว้พระธาตุโพนเนาะจังไดก็อย่าลืมเลาะมาที่นี่ ริมริมซ้ายเนาะมาแล้วสิเห็นเป็นแถวมีหลายพระโต๊ะเป็นพระโต๊ะวางไว้เนาะสามารถแบบ นั่งในผ้าละห้าหกคน
ห่านนะขายดีดีเลย
ขายดีเนาะ อืมมีมะเขือดิบจะเซฟขนาดเลย
จดเทียสติ
เดี๋ยวขอซิมก่อนคำหนึ่งซิมให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง <laughs> จุลี่กินบ่ขอบคุณนี่ ฮะ
เผ็ด
กินลูกชิ้นล่ะ
อืมมีน้ำหวานนำ ชิมน้ำหวานนำเนาะ
มีเออมีน้ำหวานมักตาลบ่
น้ำหวานหมักตาลมีบ่
โอ้พี่น้องอ้าวยังมีมักตาลอยู่เลย อ้าวสิชิมน้ำหวานมักตาลก็บ่ได้กินแต่โดน อ่าที่เด็ดก็สิแม่นน้ำหวานมักตาลพระธาตุโพนมีต้นมักตาล เดี๋ยวสิลองชิมเนาะกินในข้าวปุ้นแล้วก่อนน้องมาเด้อ อืม แซ่บ
กินอย่าง
แซ่บอีหลีมาแล้วติดใจรสอ่ะคนมากินนี่ อืมมักเพชรเพิ่นพอดีแซ่บ งั้นบ่หิวบ่ บ่หิวคุณ กินลูกชิ้นน้ำลูกเพิ่นว่า <laughs> อ่าบัดนี้คิวสาวปลามุ้ยเพิ่นมาปรุงแล้วได้พี่น้อง
ของปลาหมึกรู้สึกว่าหลายกว่าหมูเด้อพี่น้อง
เนาะ หลายเนาะ หลายน้ำเหยื่อเพิ่นเพิ่มเหยื่อให้
เพิ่นคิดว่าสี่ถ้วยเพิ่นอะปลาหมึกอะสั่งเอาแต่เหยื่อหลายเพิ่นให้ทั้งเหยื่อทั้งเส้นหลายนี่ค่ะ
แม่น
สิเบิดอยู่บ่จับแกงบ่
รวยเละเลยแม่ค้าใจดีขนาดพี่น้อง แบบว่าเพิ่นหาบใส่ไม้คานมาแล้วก็แบบมานั่งขายอยู่นี่
หอม
มีบ่อนให้วางขาย
คักเหยื่อเพิ่นพี่น้องปีอ่อนๆเลยเนาะ
อืมงามได้เหยื่อเพิ่นนะ
มีปีมี
ซีมเบิ่งดูค่ะ
ซีมก่อนเด้อพี่น้อง
กัดมักเผ็ด
แซ่บแซ่บน้ำตาล
แซ่บอีหลี
แม่ พริกขั่ว
อืมมักพริกขั่ว หอมเด้มักพริกขั่ว
กะปิ
อืมตาแซ่บ
มามาพี่น้อง
บ่ได้ชมเด้พี่น้องแซ่บอีหลี ขนาดแบบเราอั่นบ่ได้มาเรายังคิดยากหั้นนะ ถ้ามาต้องลองมาชิมเด้อพี่น้อง คนหลายแรง สาวเตี่ยได้แซ่บบ่
แซ่บ
<laughs> บ่ได้มากินแต่ดนเนาะ
ไม่ใส่น้ำตาล ลืม
สาวเตี่ยจมจังมาแต่ดนมื้อนี้ได้มาแล้วพี่น้องดีใจขนาด พอดีได้มาขอพรปีใหม่เลย คุณเฮาสิมาสั่งของหวานได้บัดนี้ เพิ่นให้เลือก เอาอัน มักตาลป่นมักอันมังมีเด้อเฮา
โดย
กับเฉาก๊วยถ้วยหนึ่ง อันนั้นแหละเอามักตาลล้วนเลยสองถ้วย
โดย ต้องเสียน้ำตาลล้วนเนาะ
โดย ของหวานเพิ่นพี่น้องให้เลือกเอาเลย ของขึ้นชื่อก็คือสิเป็นมักตาล <laughs> อืมตอนมักตาล ว่าเต็มถ้วยเลย
หอมหมักแตง
ได้แล้ว พี่น้องเต็มถ้วยเลย มุ้ย ไปสั่งเอาได้ได้ นี่ของข้อย
จะใส่ยังไง
มังมีเฉาก๊วยมักตาลข้อยสั่งให้เจ้าหาอันตาลล้วนเด้ นี่ใส่แจ้งอยู่ พี่น้องเบิ่งตอนมักตาลหั้นนะ
อ่อนๆ
อ่อนๆเลย อืม
แซ่บ มีแห้งเดี๋ยวพี่น้องเดิน
เนาะอืม ที่แรกเบิ่งคือว่าอัน คือตอนน้ำก้อนนะมาตักแล้วไปตอนมักตาลนะ ตอนใหญ่ๆเลย
ว่าเป็นตอนก่อนเท่ากันก่อน
หวานมันแซ่บดี หมดเลยถ้วยหนึ่ง
หวานกับหวานแห้งเนาะพอดีเนาะ
อืม
มันมันเลยเพิ่นใส่กะทิเป็นเป็นตู้ใหม่เนาะ
อืม
กะทิเช่ากอกบ่
อืมแซ่บอะ ที่เชาปอก อุ้ย หวานมันพอดีกลมกล่อม บ่แซ่บบ่แซ่บสดบ่เลยน้ำกะทิ
อืมบ่เลยเด้อ
เกลี้ยงถ้วยเลยพี่น้อง
ครับ
แซ่บยกนิ้วให้เลยเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งมักตาลซื้อมาฝากแม่หวานว่าจะถุงหนึ่งเนาะ มันบ่หวานแฮงมันหวานแบบคนเบาหวานกินได้ จุลี่แซ่บบ่อีล่ะ <laughs> แซ่บบ่อ้า
ขอบคุณเท่าใด เจ็ดสิบ
หาแม่ไว้หาแม่ไว้ หาแม่ไว้ ให้แม่บ่เอา <laughs> ไปเมื่อบัดนี้
ก็เลยจะขัน
น้ำตาลถุงเท่าไหร่อาย
ถุงสามพัน
ถุงซาวพันกีบพี่เนาะ
อืม
แพงแต่บางตาลยามนี่
เออต้นมันแพง
น้อง ต้นมันแพง
เช่าต้นมันนั่น
มา
เออ
เท่าไหร่มันจาดนะ
ถุงสามพัน
ถุงสี่สิบบาทต่อถุงหนึ่ง
เออประมาณนั้นแหละถึงเงินบาท
สองถุงนี่สามสิบบ่ได้บ่
อืมบ่ได้
ได้บ่ได้อาย
บ่ได้
ได้ <laughs> ได้ได้อันถุงเศร้าเพิ่นว่า
เออ
เอาถุงเดียว
อืม
เอามือให้แม่เพิ่น
บ่ช่วงนี้มันยังเออมันยังเอิดอยู่
พอเศร้ายาก
เออพอเท่าอยากไว้ก็เลยจะว่าเขาก็จะแห้งจะลดให้แล้วมันไม่เค็ม
เจ้าไปปีนเอาเองบ่นี่
เออขึ้นเอง
ซื้อเพิ่นแล้วก็ไปขึ้นเอาเลย
เออซื้อเป็นเหมารายปีนะ
เอาไปกินได้บางกินเอามือเอา
เอาให้ข่อยในธงหนึ่งข่อยอยากได้แต่ตัวอ่อนๆบอบอข่อยเอาตัวใหม่
นี่อ่อนรับประกันประกันนะ เอาทำไมบ่อ๋อ
นี่ เอาตัวนี้
แต่มันได้อันนั้นได้ประมูล
เลือกเอา อืมเลือกเอาเอาเอาอ่อน
อันใหญ่ นี่เอานี่นี่แบบนี้
เบิ่งเด้อ เออแล้วแต่
อืมเลือกให้ในซุป
นี่
เลือกใส่ถุงเนี่ยใส่ถุงใส่บ่หรือกินเลยเนาะ
เอาใส่เมื่อกินอยู่บ้าน
เออเอา
อ่อนๆนุ่มๆ
อืม
เมื่อกี้เนี่ยกินไปแล้วคนละถ้วยเมื่อกี้นี่
เออ
อันนี้ซื้อมาฝากแม่ซื่อๆถ้วยละเช้า
ถ้วยเท่าไร เช้าหา เช้าหรือเช้าหา
เช้า
ก็ซื้อมันซื้อหวานออกจากข่อย
เต็มถ้วย อ๋ออันนี้ก็อ่อนนะ
อ่อนวัดแล้วบางตาลเนี่ยตาลยำนี่
ได้ระบอกยังไม่ยังหลายอยู่
เออพ่อบาทเนี่ยเออ
เออแล้วหูซึม
เพิ่นมาซื้อซอย
โอ้บ่
เบาเตียงอีกเด้อ
เออ
โอ้เพิ่นฮู้จักเบาเตียงเลยพี่น้อง
เราซื้อหลายบ่เรามาซื้อหลาย
โอ้ บ่
เบิ่งรถเพชรข่อยน้ำบาเตียง
เราซื้อเป็นแซงบ่อ้าย
เราซื้อไปผ้าซื้อเถื่อละละ
ป๊า
ข่อย
ด
แม่เราเนี่ย้
โอ
น้องสาวเราหัวอยู่นครท่าบ่หรือนครที่นี่แหละ
เด้อแล้วหูเบาเตียงเด้อ
เอาให้บ่เตียง
เห็นน้ำกันเลยบ่
อืมมวยเจ้าของทงเหนียว
ธงเดียว
ตรงเดียว
นี่ของเฮาอ่ะ
เอออ่ะ ตรงนึงเอาตรงไม้ อ่ะ
สี่เป็นสี่สิบพัน
เออสี่สิบ ยามมันหลายกับว่าอีกแบบนึง
ใกล้สิเบิดแล้วบ่ยังเท่านี้ฮะ
เออใกล้ตอนนี้แล้วบ่หลายเด้บักตาลมันขึ้นบ่ได้
อืม
มันบ่มีมันยังบ่มี
มันยังบ่อนท่านฮ้อนยามคักบ่จ้ะ
บ่เหลวเดือนสี่เดือนห้าต่อเดือนหกถึกแล้วบักตาล
โอ้สมพ่อมันแพงซะเนาะ
เออ
มันยังบ่อนฮ้อนยามแท้
ยัง
บ่ได้เบิ่งวิธีอ่ะๆยังมีอยู่บ่อายตัวหาไว้นะ
เบิดแล้ว
ว่าให้เบิ่งวิธีอายเพิ่นผ่ามังตาล <laughs> ผ่ามังตาลโซ
มันเบิด
ขายดีอยู่เนาะอาย
เออดีแต่มันบ่มี
อืม
ย้อนแนวมันบ่มีแนวมันอึดอะ แนวว่าแนวมันอึดอะหายาก แปดสิบเนาะ
อืมขอบใจอาย
เออของเจ้าจ่ายแล้วใบชิปสองใบดิ
ไปขอบใจเด้อ
ไป
อืม
ขอบใจอายเขากำลังจะให้เขาถุงอยู่พี่น้อง
อืม
น้ำมะพร้าวเราก็กินแล้วเมื่อกี้นี้ สั่งหานเพิ่นนี่หน่วยบักใหญ่ๆพี่น้อง ไปบาดนี้ อืมมาเบิ่งอันนี้ของสารจักหน่อยหนึ่งประมูล
ใช่แล้ว แดดจังเลยพี่น้อง
อืมพี่น้องเพิ่นขายอันติบข้าวขายอันนั้นนะ กระต่ายหิ้วไปใส่บาตรคือแบบนี้นะตัวสานนำก็มีเนาะ อ้อยก็มี ว่า มุ้ยตะแพงเนาะ
แม่น
หิ้วไปใส่บาตรเนาะ เป็นตาแพงอยู่แต่ราคาสูง <laughs> สามสิบห้าวะนี่อ้าย
สามสามสิบห้า โดย
เออสามสิบห้าพันกีบ
ธรรมดาบ่แพงกันเออถ้วยหนึ่ง
ตัวนี้นะแพงเนาะตัวนี้เนาะแสนห้า
โดย อันนี้สี่สิบห้ากัน
ตัวนี้สี่สิบห้าพี่น้อง อ๋อ
อืมตัวนี้งาม
พอดีถือลงวัด
งามเนาะ ถือลงไปแล้วแบบใส่ของใส่บาตรหรือว่าใส่ของจังหัน
แล้วแต่แล้วแต่ผู้นำใส่
พี่น้องอันนี้นะคล้ายๆแบบนี้แหละหิ้วจังซี้นะ
น้ำเจ้าหน่ะแพงเลยน้ำเจ้านะ
หือของหมู่
<laughs>
อันอันใหญ่นี้เท่าไหร่สะอาย
หกสิบห้า
ตัวนี้หกสิบห้าพี่น้องอ่า ความใหญ่ก็ขึ้นไปตามราคา <laughs> สามสิบห้าสี่สิบห้าหกสิบห้าเนาะ
โดย
โอ้มีหลายอันหลายแนวได้ พี่น้อง อันตรงปลาแดกบ่นี่
สิบห้าพันกีบ โดย
เป็นตรงปลาแดก อยู่กับโตข้างพระธาตุโพนเลยพี่น้องนี่ น้ำอ้อยนี่อันเท่าใดอ้าย
นี่บ่ตัวใหญ่น่ะสามสิบ ตัวน้อย
อ๋อ
ตัวน้อยสิบพันกีบตัวนี้
น้ำอ้อย น้ำอันน้ำอ้อยแบบอันก้อนน้อยเนาะ
น้ำตาล
น้ำตาลบ่นี่
โดย
น้ำตาลมะพร้าวบ่อ้าย
น้ำตาลโคกตาลนี่แหละ
โอ้น้ำตาลกกตาลโอ้ พี่น้องนี่เป็นก้อนน้อยๆอันนี้บ่แม่นน้ำอ้อยเลยค่ะก็คือว่าน้ำอ้อยน้ำตาล เอามาไว้เฮ็ดเอ่อใส่ขนมบ่ข้าวโขบบ่เนาะ ตัวนี้เท่าไหร่ก็อ้าย
นี่บ่สิบห้า
อันนี้สิบห้าพันพี่น้องเอาอันนี้ก่อน บางเทื่อทอดข้าวโขบกินแล้วละลาย โรยใส่
พัน
อืม เป็นตาแพง แต่ละมื้อก็พอได้ขายบ่อ้าย
ครับอืมโดย เข้าใจได้
ส่วนหลายอันส่วนหลายเป็นแขกมาแต่ทางใดส่วนหลายอ้ายต่างเมืองต่างแขวงบ่
โดย
อ่าพี่อันพี่น้องทางฝั่งไทยมาหลายบ่
หลาย
หลายโอ้พี่น้องทางฝั่งไทยก็มาหลายเด้อพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นมาขายอยู่
<laughs>
เนี่ย
นี่ประจำเลยแม่นบ่อ้าย
โดย
อืมเป็นข้าวอิหยังก็ครบชุดนะพี่น้องที่ว่าพี่น้อง เอฟ ซี เคยเว้าว่าอ่า ถามครกละครังหั้นนะนี่ พอแล้วอยู่พี่ อ้ายหน่วยเท่าไหร่ก็
สองสองแสนเศร้า
พี่น้อง ครกที่ว่าแม่หวาซื้อเมื่อไซที่ว่าพี่น้อง เอฟ ซี ถามว่าตำแล้วมันดังคือเสียงระฆังนะครกอันนี้แหละ สองแสนเช้าเป็นเงินบาทมันตกอยู่
เป็นบาทบ่
เอ่อ สามร้อย ห้าสิบเนาะ
โอ้
ประมาณสามร้อยห้าสิบ สามแสนเช้า เกือบสามร้อยห้าสิบบ่หรือว่าจั่งใดประมาณนั้น
สองแสนนะสองแสนเศร้า
อืมสองแสนเช้า
เกือบสามร้อยไปแล้วเนาะ
กายสามร้อยอีก
ได้แล้ว
สี่ร้อย
อ่าเนาะประมาณ
ไหลหกศูนย์และสี่ร้อย
อ่า ไซส์บ่เคยแตกเลยเดะนี่ แม่เราอันเราซื้อมาไซส์อันหนึ่ง แล้วบัดนี้แหละพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเห็นในคลิปเพิ่นถามว่าซื้อไสเพิ่นอยากได้
อ๋อ
พี่น้องอยู่พระธาตุโพนเด้อนี่ เห็นแล้ว เอาเมื่อตำมันบ่แตก เพิ่นติดราคาใส่สองแสนซาว เราหามีแล้วเราบ่ได้เอาเนาะ <laughs> ไปบาดนี้เราสิพากันกลับแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเที่ยงแล้ว อิ่มข้าวแล้ว เมื่อกี้นี่หาเรากินข้าวปุ้นไปข้าวปุ้นน่ะถ้วยละซาวห้าเนาะ ประมาณถ้วย เอ่อ ประมาณถ้วยสี่สิบ ถ้วยสี่สิบห้าบาทห้าสิบบาทนี่แหละ กับน้ำหวานก็ถ้วยสี่สิบบาทพี่น้อง แซ่บ โอ้ปลาหมึกจับหยังก็มีเด้อจ้ะมื้อนี้ พี่น้องน้ำอ้อยเพิ่นเออน้ำตาลเพิ่นน่ะมีหลายเด้อ
ข้าวน้ำตาลก่อนเอาซอยดีกว่าลูก
เออเราเอาแล้วเมื่อกี้นี้แม่
เทื่อหน้า มาเทื่อหน้าก่อน
ไข่ลูกบ่อยากบ่ไข่ลูก
ตาลก้อนตาลโลซื้อโลแถมกระตา
นี่พี่น้อง น้ำตาลนั่นต้นตาลค่ะ
โดย
เพิ่นเฮ็ดแบบ
อันนี้ลูกหลานซื้อโลแถมกระตาลูกหล่ะ
เพิ่นเฮ็ดแบบอ่าเออมีกระต่ายกระหยังน้อยๆแบบนี้เนาะเป็นตาแพงเนาะแม่
เออ งามเลย
นี่พี่น้อง
อัดแล้วแล้วก็ซื้อเด้อ
นี่ ซื้อซอยเราผู้ทางพูแล้วเมื่อกี้นี้
ซื้อมาซื้อซอยทางนี้แหน่สิบพันสามพันขายลูกหล่ะ
ถุงหนึ่ง พี่น้อง เอฟ ซี มาเที่ยวจะเห็นเลยทางอ่าหน้าพาเพิ่นเรียงขายมีแต่อันนี้เลยนี่
น้ำตาลยอดตาลลูกหล่ะนะ
น้ำตาลยอดตาลเนาะแม่เนาะ
แมน
ของขึ้นชื่อพระธาตุโพน
แมนอนุรักษ์ของขาดโตลูกหล่ะ
เป็นก้อนน้อยๆพอดีเป็นตาแพง เป็นกระต่ายเป็นกระหยังอยู่พี่น้อง ค่ะ
น้ำผึ้งจะมีเด้อเจ้าเด้อ
น้ำผึ้งก็มีเด้อนี่พี่น้อง น้ำผึ้งสดๆ
น้ำตาลสดก็มีเด้อ เทน้ำตาลสดในกระปุก
อื้อน้ำตาลสดเป็นจั่งใด
แม่ไข่บางแม่หลานเด้นั่นแหละเอามาต้มเป็นก้อน
อ๋อ แล้วเราเอามาต้มเป็นก้อนแล้วออกมาแบบนี้
กินโลดบัดนี้แมน
อันนี้เป็นน้ำตาลแบบยกกินได้
แมนกินมันเย็นท้องล่ะแซ่บอืม
บ่ ตุกเท่าไหร่แม่
ซุกสิมา
อ๋อตุกสิบห้าพัน
จะลองกินสิมาพัน
บ่หวานแห้งบ่แม่
บ่มันมันแซ่บมันบ่ได้หวานแห้งใด
บ่
มันหอมมันหวานมันแซ่บ
ยก ทางสื่อคือว่าน้ำตาลคือสิหวานคืออันตัว
เอาเจ้าที่มาก่อนครับ
อ่ะตุกหนึ่งเนาะลองชิมเบิ่ง
เออเออ ลอง คำไทยมานี่
เอาไปซีมร่วมกัน แต่เกิดมาบ่เคยกินจักเทื่อเลย
อืม นั่นแหละมันเป็นน้ำนั่นแหละเอามาต้มค่ะ
ลองเบิ่ง อ่าเฮาไปไปเอาอันจากยอดตาลเฮาไปเฮ็ดจั่งใดเอาแม่
เออ แม่นแม่นก็เจ้าโต่งมันมีกระบ้างโต่งเด้คำเออเออ
โต้ง อันน้ำมันสิย้อยลงมาบ่
เออน้ำมันจะย่อย
ในถั่วดินถุงเท่าไหร่นี่แม่
สลินทงซิบคำ
โอ้ดูดิ สดินห่าว
โตโตอันนั้นบ่มีบ่
บ่มีตัวต้มนะคำ
อันนี้โตหยังอันนี้ค่ะ
อันตัวขัวขัวแล้ว
ตัวห้าวเลยนี่ ตัวคั่วที่แม่จะว่าอยากได้
โตแบบ แม่ข้อยอยากได้โตครัวซะบ่อยากได้
ตัวห้าว
โตหาว
ตัวหรือตัวคั่ววะก็อันเดียวกันอยู่
โตหาวยังบ่ได้ขัว
ว่าห้าวก็ขัวอันเดียวกันฮะการทงเสาหานี่แหละ
เอาให้เอาในสามถุง
เออ
เอาให้สาวประมุยแม่เพิ่นสั่งพี่น้องมุ้ยมาเบิ่งข้อยเห็นเทื่อใดคือว่าเป็นตาแพงแต่ก็อย่างนั้นนะ
หึ
เอามา
ตาฮักตาแพงแต่พี่น้องเอ้ยพูกระต่ายละสองโลบ่จักตัวใหญ่
บ่โลปลาย
โลปลาย พี่น้องเป็นตาแพงเนาะ
แม่น
คักแท้เพิ่นเอาอันน้ำตาลยอดตาลต้นตาลน่ะมาเฮ็ด
นี่ล่ะล่ะอันนี้เซนหนึ่งทั้งกระตาก็ได้ตัวนี้ค่ะ
โอ้แสนกีบ
อืมโลหนึ่งน้ำตาล
ประมาณร้อยแปดสิบ
เซนหนึ่งกระตาแถมคำ
โดย
อืม
อันสิบห้าใส่อันอันนี้เศร้าห้า
อืมสี่สิบ
เป็นสี่สิบจ่ายให้สาวประมุยก่อน
อืม
โดยขอบใจแม่มักสลอกสาลี่ก็มีพี่น้อง
อืมมักสลีใหม่ๆนะครับ
สาลี่อันเหลืองบ่แม่
อืมสลีพันธุ์น้ำผึ้งล่ะ
เออ พี่น้องประมาณนี้เลย คนขายของ
มันว่ามันมีรางมันดิ
เต็มเลย
มันมีรางตัด
เอ่อไปร้อนแดด เดี๋ยวสิลองชิมน้ำตาลนี่ลองเบิ่งก่อนเดี๋ยวหิวต่อ <laughs> มาไว้ซื้ออย่างหลายเดี๋ยวมันเต็มมันเอาไปใส่แล้วน้ำมันนะ
เด้นี่ก็ในเจ้าถืออยู่ค่ะ
ฮะ
เออ
เอาอยู่ จำอันเขาเจ้าอันอย่างก็เขาเจ้าถือโทรศัพท์อยู่แล้วถามหาโทรศัพท์มาอยู่ไสโทรศัพท์อยู่ในมือเขาเคยเป็นในตอนยังน้อยเวลาเขาอาบน้ำเลยเขาถือโอเขาอาบอยู่แล้วเขาหาโอนะตลกว่ะ
เออ
พี่น้องนี้ลองชิมเบิ่งอันเป็นน้ำตาลสดบ่ได้ต้มชิมมื้อที่เย็นซั่นใด
ซีมไปทหารเบิ่งอีกได้
เจ้าของร้านก็แน่มึง
แนมเบิ่งนะแม่ซีมอยู่นี่
อืม อันกลิ่นหอมคือมักตาล <laughs> ชิมแล้วมาซื้อเพิ่มเพิ่นว่ากันติดใจอ้าวเซฟได้มุ้ย
เห็นแล้ว
อืม
แม่ใหญ่นะเก้าหวยแล้วว่าอุกใจได้ซีมอยู่นี่เลย
ชิมอยู่หน้าร้านเราแล้วยังว่าบ่แซ่บแซ่บอันหอมๆแบบคือหมักตาลหั้นนะแล้วหวานๆแบบบ่หวานแรงหวานพอดีแซ่บแซ่บเย็นท้องอีหลีเพิ่นว่าแซ่บพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบัดนี้เราก็สิได้ขอตัวกลับก่อนประมาณบ่ายสองแล้วตอนนี้เนาะเพื่อเราสิขี่รถเมือก็ <coughs> หลายสิบกิโลเติบจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวสุขหน่อยเด้อและก็เป็นกำลังใจให้หมู่สาวสุขด้วยพี่น้องสาวปามุ้ยได้เป็นตากล้องให้มื้อนี้ <laughs> สบายดี บาย
อืม